อือฮึ
จิมแจม coming boy
ครับ กระตุกจัดเลย โคตรบิ๊กแบ็คเลย44 fps โอ้ my PC
กูเห็นมึงปิงประมาณ100
102 130
ของกูเห็นมึงปิง136 34 33ประมาณนี้
อืมครับ กูเปิดแท็บเป็น100แท็บไอ้เหี้ย ค้างเลยเหรออาร์มกดแล้วนะตัวนี้น่ะ <laughs> อูอีอาอูอูอาอาอีอี
แม่งเอ้ย โอ้ยจิม
อือฮึ สักกัส
ไปแล้วจ้า
โกกูรับได้แล้ว
เชื่อจะเข้าปะ
ไม่เข้าหรอก เพราะนะโกกู
ขี้โมวะ
อืม ได้ตีแล้วเดี๋ยวมันก็รู้เรื่องเพื่อน
จริงเพื่อน
ไปสกิลให้เปลือง เชื่อไหมกูได้ นี่ไงบอกแล้ว
กูไม่ส่งให้มึงหรอก
อืม ครับ
สักกับจ่า
รับทราบครับจ๋า
สักกับจ่ามาแล้วจ่า อะไร
ฮะ อืม
โป้ง
อืม สามโมง
สามโมฮีดา
ตอนนี้นะอามึงนะ มึงนะ
คนไร้บ้านขอเงิน
ครับ
เชี่ยอยู่ดีก็กลับมาเป็นคนหล่อ
จริงเพื่อน
เฮ้ยอย่าเรียกสเต็ปนีออนดิ
อ้าวผิดเหรอ
ผิดไหม
โอ้โคตรกระตุกแล้วโอ้โอ้โอ้พี่สิ
โอ้เข้าด้วย
ว้าว ปีนนี่
เฮ้ย กูลืมว่ามันจะอติไม่หมดนี่หว่า ชิบหายละไว้อะไร ลืมว่าอันติยังไม่หมดดีกว่า โอ้เฮ้ยสไลด์ไกลจังอ่ะ เกมกระจอก
แพ้หมดรูดเลยเหรออาร์ม
เออ ตอนนั้นเท่าไหร่10-11ไอ้เหี้ยตอนนี้เท่าไหร่2-8หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะ
โอ้กูเบื่อไอ้เหี้ยเกม
แรกอ๋อ เอาทำไรเอา
กูทำอะไรของกูเนี่ย
ทำไรอ้วน
อ้วนเขาไม่รู้ว่าอ้วนเขาทำอะไรอยู่
แน่จริงก็ยิงดิ
มึงท้ากูเหรอ
จ้าเพื่อน เอามา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสไลด์กูไกลเลยเพื่อนกู สไลด์ไกลจังวะเพื่อน
เออ
เออผิดทางผิดทาง สับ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 เออสับ
Stop bro stop stop stop
แรก สไลด์ไกลจังวะ
ไม่ต้องสงสัยกูเอง เฮ้ย
สับ
อีชาหยุดก็ ฮะ
อะไรเพื่อน
ฮะ
กดวีไม่ได้
อูชาดากู
ทำไรเพื่อน
消えろガイアども、兄弟喧嘩の途中だ。
ยิงนี่มันก็ไม่ถึงหรอกเพื่อน
มึงท้ากูเหรอ
ใช่กูท้ามึงแน่จริงก็ยิงไป
ตัวอะไรวะตัวซีใช่ไหม
ตัววีเพื่อน
ได้เพื่อน เรียบร้อยแล้วเพื่อน
เฮ้ย ตัวกูเหนียวเกิน
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุตส่าห์กูสแลบบอลโคตรโหด
เฮ้ยอะไรอ่ะ กดยิงแล้วอ่ะกดยิงมาได้ไหมอ้ายอ้ายโอ้อ้าย โอ้อ้ายเอ้ย เออทำกูอะไรกูเออไม่ได้กูไม่นับ
<laughs>
กูไม่นับวัตหน่อย
เอา ชิบหาย
ไปแล้วเพื่อนกู ลิงมาดิอ้าย
<laughs> เหี้ยคาดังสนั่น โอ้ยมานาจะหมด
จะใส่มาลาเพื่อน
โอ้ยสอดสร้อยมานานแล้ว ดิชาหยุดก่อน
จะใส่มาลาอยู่ ตอนนี้มึงอยู่ข้างหลังกูหรือเปล่าเพื่อนกูเห็นมึงอยู่ไกลมากๆเลยวะ
มีนี่ แม่งเอ้ย
ถอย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  ถอยถอยถอย
วิ่งวิ่งเข้ามาใส่ดิ
ถอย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 ด่วน
ถอยได้ดีเพื่อน โอ้
ชึบชึบชึบ เออมานาหมด ไม่หรอก
ฮะ เฮ้ย
สไลด์โคตรไกลเหี้ย
<laughs> ไม่คิดว่าจะเข้าปะ
ไม่เข้าหรอก ค่อยมาไล่ อะไรอะอาร์มยิงอะไรอะ เอ้ย กู ปักปัญญาอ่อน
ไม่ยาว what the fuck Yeah bro, good bro, good. Yeah. ปัญญาอ่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ มึงวาร์ปบอลได้ไงมึงหยุดเปิดโปรดิ
มึงคิดว่าจะเข้าปะ
เข้าจะทำไปจะเข้า
ใช่เพื่อนไม่เข้า เฮ้ยจกไปเลย
บักปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน what the fuck
ไม่มี skill แฟนโทษที
เฮ้ยอะไร
ไม่มี skill
ไม่มี skill เอ้า
หมด
กูสไลด์พลาดนิดเดียวเองโอ้กระจอกเพียงเลยกู
เปิดอะไรทิ้งไว้ปัญหามันเป็นยัง ถอยถอยถอย อะไรอะไรอะไร
มึงคิดว่าจะเข้าปะ
ไม่เข้า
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 <laughs>
เฮ้ยโอ้โหคือไม่ถึงเหรออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ต้องขำไม่อ้วน
อ้วนเราก็ด้วยอ้วนอ้วนเราก็ด้วย
ไม่รอเว้ย
โอ้มือกูก็กระจอกไอ้เหี้ยกระโดดยัดเข้าประตูไอ้สัส ไอ้เหี้ยก็อยู่นู่นเลยอะ อ้วนมันนี่หน่อยอ้วน
ไม่ไปหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ไป
มึงเชื่อใจกูไหม
ครับอ้วน
เออมึงเชื่อใจกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงพับกัน
ฮะ
ได้ไง
thank you bro thank you bro
เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ
คุยอะไรวะแม่ง
มึงหยุดกูไม่ได้หรอก เอ้ยกดคิวแล้วว่ะเอ้ย อะไรอะไรอะไร
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้จิว
กูเปิดเชี่ยทิ้งไว้มันทำไมมันปิงจังอ่ะ กูปิดได้หมดเลยปะนี่ โอ้ย
เอ้
โอ้
ย
ย
เรียบร้อยโอเค โอเคเพื่อนจบไปอันหนึ่งละไปเล่นบอกฟุตกันเถอะ
เฮ้ย